สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเสนอหญ้าเทียมนะคะ เกรดที่ใช้ภายนอกนะคะเผื่อลูกค้าบางคนนะคะ ต้องการเกรดที่ใช้ได้ภายนอก แต่ว่ามีความหนาแล้วก็นุ่มนะคะ อันนี้จะเป็นความสูงของหญ้านะคะนี่จะเป็นสี่เซนพรีเมียมนะคะอันนี้สี่เซนพรีเมียมนะคะมีประมาณนี้เนาะ ฝีเข็มข้างหลังสิบเอ็ดฝีเข็มนี่มีความหนาหนาแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ อายุการใช้งาน แปดถึงสิบ ปีนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นเออราคาตารางเมตรละ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะมวลละ หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้จะได้ความหนาความนุ่มแบบนี้เลยนะ ลูกค้า อันนี้จะมีความหนาแล้วก็นุ่มสีมันจะสวยมากนะคะ เหมือนหญ้าจริงเลยค่ะ เวลาลูกค้าจะ search หาหญ้าเทียมหรือว่าจะไปซื้อที่หน้าร้านนะคะ ที่ถ้าจะเอารุ่นนี้บอกเขาไปว่าเออเอาหญ้าเทียมรุ่นสี่เซนพรีเมียมสองสีนะคะ ตารางเมตรละ สี่ร้อยยี่สิบ เนาะ ทางร้านนะคะจะมีอยู่ ห้า สาขาทั่วประเทศนะคะ มีการบริการจัดส่งนะ ทั้งเก็บเงินปลายทางแล้วก็โอนจ่ายนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้นะ โอเค บ๊ายบาย